สีเขียวอยู่ตรง
สีเขียวไหน
ตัวไว้
มาทีมเป็นเขียว
เดี๋ยวอยู่คนละมุมเลยวะ
กูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้กูอยู่ซ้าย
กูอยู่มุมขวา
กูซ้ายสุด
กูอยู่ตรงกลางเลย
โอ้โหแม่งแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนมาบานแรกต้องเป็นของกูน่ากู
โอ้
โอ้ย
นะโอ้ย
โหหัวทิ่มเลยสัตว์
ไอ้สัตว์ ดังโป้ง
ตีลังกา
ดังโป้ง
บานแรกของมึง
ตีลังกาอะไรกูโอ้ยชุลมุนชุลมุนชุลมุนอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูบานนี้บานนี้แหละบานนี้แหละ อย่ามาเบียดกูอย่ามาเบียดกู ยังไงยังไงยังไง
โอ้ไม่มีว่ะ ชิบหาย
นี่ อย่างไงวันนี้อย่างไงวันนี้อย่างไงเอ้ยผ่านวันนี้ผ่านโอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกู ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมเอ้ยวันนี้ก็ผ่านโอ้โหตรงกลางแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ยขวาสุดขวาสุดโอ้ชุลมุนชุลมุนชุลมุน
โอ้ย
ชุลมุนชุลมุนจะจัด ไป รอดรอด
โอ้ยอย่าเบียดอย่าบังอย่าบัง
รอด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 ที่18เพื่อนวิ่ง
โอ้ยไม่ทันว่ะ
ชิบหายละชิบหายละ
เอ้ยอยู่ตรงหน้า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเฉยเลยสัตว์แม่งวิ่งเข้าไปเป็นกอง
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
<laughs>
เขียวอยู่ไหนหมด
หมด
แล้วไม่เหลือแต่กูล่ะ
ชัดเจน
อิฟไอเอล
ไอ้ถั่วเขียวสู้ๆนะ
ทำไมกูเป็นความหวังหมู่บ้านล่ะ
สู้ๆไอ้ถั่วเขียว
ไอ้ย่า เอ้ยซูมแมทหน้าจังเรา โอ้โหเมื่อกี้กูเพิ่งวิ่งผ่านประตูเอานี้กูวิ่งประตูอีกแล้วเหรอ
ขอที่ แบบ แบบ
มาโก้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  ไปเนิบไปปุ๊กกี้
เขียวอยู่ไหน
อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่
หาไม่เจอเว้ยเฮ้ย
อุ้ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้
โอ้ย
ไป
วติดประตูติดประตู
ติดตริดติด เปิดเดี๋ยวนี้เปิดให้กูเดี๋ยวนี้เอ้ย
เฮ้ย
ผมพุ่ง เงืด
เออเจอ
เงืด เงืดเงืด
นั่นแหละนั่นแหละเอ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนำเอามาตรงกลางเข้าไปเลย
กูมาแล้ว
กด เยี่ยม
มาแล้ว
เจ๊คนที่สองว่ะ
ผมนี่ที่สองเลยครับ เอา ชุดตัวนี้น่ารักกว่าเนี่ยไก่
ไก่
ไก่น่ารักเลยเกินอุ้ยนี่ก็นก เอ้ยนกสีขาวด้วย
กูเจอตัวลายอะมึง อ้าวบัตรละเอียตกไปแล้ว
เฮ้ยผมยังเป็นความหวังของหมู่บ้านได้อยู่
สู้ๆไว้เพื่อน
อะไรวะเนี่ย
อืม บล็อกปาร์ตี้ อะไรวันนี้อ่ะ
อ๋อไอ้กำแพง จะมีกำแพงวิ่งมาเรื่อย
สู้เขาตัวแทนหมู่บ้านสีเขียว
ๆสีเขียว
สู้เขาไอ้ถั่วเขียว
โอ้ยเฮียเขามาเป็นตี้เหมือนกันว่ะตี้ฮอทดอก ฮอทดอก3 อัน
อ๋อไอ้ลายลายอ่ะนะอ๋อฮอทดอกสัตว์ เหมือนมีลายลายอยู่ แต่เป็นลายคนละสีอ่ะ เหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดไก่อย่าเพิ่งกดไก่ไอ้สัตว์
ไอ้เขียว
โอ้ยนัวนัวนัวเนียนัวเนีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนัวเนีย โอ้ยอย่าเบรกสิเฮียบังกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าจับกูอย่าจับกูอย่าจับกู เอ้ยเอ้ยอย่าบังกูอย่าบังกู
จำได้ไหมเนี่ย
อย่าบังกูอย่าบังกูไอ้ฮอทดอก ไอ้ฮอทดอกไอ้โอ้ยไอ้บันไลเอียไอ้ระยำอย่ามาบังกู
ไอ้เหี้ยหมุนฮะหมุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้งลุ้นลุ้นกิ้งลุ้นลุ้น โอ้ยโอ้ยไหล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 นี้
เฮ้ยโดดโดด
โอ้ยสะดุด เอ้ยเอ้ยโอ้ย easy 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 โอ้ยบอกเลยโอ้ยโอ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยกูลุ้น
เหี้ยทุกคนไล่ตามกันทุกคนวิ่งแบบ
กูลุ้น เบียดกันชิบหาย
วิ่งกันเป็นทาง
ชุมชนแออัดจัด ชุมชนแออัดชิบหายโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยอีก13วิกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูง่วงกูง่วงเมื่อกี้กูง่วง
โดด
ชิบหายกูง่วงกูง่วงอยู่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้กูยังแก้ตัวได้กูโอ้ยหน้ากูโอ้ย ผมนี่ก่อน
เกือบไป
เย้
เกือบไปแล้ว
รอด แม่งเอ้ยหัวปักดินไปหลายรอบ อุ้ยหายไปเยอะอยู่เนี่ย หายแบบเหลือกูคนเดียวเลยได้ไหมอ่ะ ขอมงกุฎเลยได้ไหมอ่ะ
The Winner ต้องมาว่ะ
โอ้โ
ว้าว
เอาอีกแล้ว
ห เย้ย
ชุมชนแออัด
แม่งเอ้ยด่านเกี่ยงกันอีกแล้ว
แล้วเอา7คน
โอ้โห นั่นไงเรียบร้อย
เกือบ
เฮ้ยกูเชื่อว่ามีอีกทางผมเชื่ออย่างนั้นไม่ใช่ทางนี้ ไอ้สัตว์เลย ไม่น่าเชื่อเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่อันนี้อีก
เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ววะเริ่มแล้วเริ่มเกี่ยงกันละ
โอ้โหเชี่ยเริ่มตรงนี้เลยเหรอชิบหายแล้วไง อย่ามาจับกูอย่ามาจับกูอย่ามาจับมาติดตูดกู ไอ้พวกเลว พวกเหลี่ยม
เอาละเริ่มแล้วอ่ะ
กู
เย็ด
ผมนี่ที่6เลยครับ
ไม่กันที่ห้า
เอาเหรอ ดูดิไอคนที่จับตูดกูหล่นไหม โอ้ยเหี้ยคนที่จับกูแม่งรอดว่ะ
ก็มันเข้าไปพร้อม
ไอ้นกกระจอก2ตัวเนี่ย
มงกุฎหรือเปล่า
มงนะมั้งด่านนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่เหลือ7คนไง
โอ้โห เฮ้ยเราได้สูตรมาแล้วเมื่อกี้
โดดไว้โดดไว้ โห การไม่มีที่ไปอะต้องลงอย่างเดียวเลยอะ
ผมนี่แห้งๆเลยครับ จืดอุ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
มันต้องกดโดดรัวๆเลยอะ
เอ้ย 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 เอาดิ เอาดิ
เดี๋ยวเจอกัน
เอาดิ เอ้ยเหี้ย
เอาละ
อ้าว
เอ้ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นก็
ว้าย
โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน reset กัน
เออเออ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ความนิ่งความนิ่งความนิ่งนี้ความนิ่งนี้ความนิ่งนี้เราต้องนิ่ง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 
ซ้ายซ้ายไปซ้าย
นิ่ง นิ่งอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูกูเลี้ยวกูเลี้ยว
ขวาไปขวา ขวา
ไอ้
อย่ามายุ่งกูอย่า
ขวาขวา
เหี้ยนี่
มายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
เออ ซ้ายเออลงไป ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย easy easy
ค่อยๆไป
ขวา เออ
เฮ้ยเฮ้ยลุ้นลุ้นกูลุ้นกูลุ้นเอ้ย
ชิบหาย
ไปเลยไปเลย
เอ้ย เอ้ยไม่ถึงโอ้
อื้อ
ไม่ถึงโอ้โห
ยดิ่งเลยผมนี่ดิ่งเลยอุ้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 ย
ฉัน
นิ่งสงบนิ่งสงบนิ่งสงบอย่าวิ่งกูอย่าวิ่งกูอย่าวิ่งกูชิบหายแล้วเอ้ย
ขวาขวาตรงไป เออ
หืม
เออ
อุ้ย
เออ
ขวา
อุ้ย
ขวาเออ
อุ้ยไม่ถึง
เฮ้ยเจ๋ย
อ๋ออุ้ยชิบหายแล้ว
เหี้ยโอ้โห
โอ้โห อันสุดท้ายแล้วเนี่ยเชี่ย โอ้แล้วทุกคนอยู่ตรงนี้หมด
มึงจะไอสัตว์อะไรข้างหน้า
ไอ้เหี้ยนั่นก็วิ่ง
กูไปทางนี้ก็ได้ อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับลูก
เออไปเรื่อยสาย
วิ่งคนเดียวเย็ด
เช็ด
กูได้ไหมเนี่ยกูได้ไหมเนี่ยกูได้
เย็ด
เออว่ะ
ผมได้มงแล้วพี่น้องครับ พลังแห่งถั่วเขียว
อ้าว
อ้าวหล่นหายไปไหนอะ
ความหวังของหมู่บ้าน
เช็ด
ไม่ใช่เอ้ยในที่สุดกูก็ได้ เย้มีมงด้วยโอ้ สวยงามผมนี่ต้องแคปรูปไปเลยนะครับ ท่านมีที very good